ดู ไฮไลท์กันหน่อยนะครับ จังหวะสำคัญที่เกิดขึ้นนะครับ ทีมชาติไทยกับเอสโตเนียช่วงแรกมานี่กดดันใส่เราทันทีนะครับมีโอกาสยิงตรงนี้เนี่ยยังติดเซฟของทาง กำพลนะครับ โอกาสของ เอสโตเนียเนี่ยช่วงแรกถือว่ามาดีมากๆนะครับนี่เรายิงบ้างนะครับบรินผารา ยิงติดเซฟของ วอร์เนอร์เหมือนกัน มีโอกาสแล้วนี่ครับได้กดเต็มๆเลยครับเสาแรก ปัดจะไม่ออกแล้วก็ยศกรพยายามจะเข้ามามง เรามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับ บดินทร์ยิงติดนะครับแล้วก็ เก็บตกได้นะครับ ให้ช่องนี้มาครับกฤษดา ตวัดเข้าไปยังติดตัวบล็อกนะครับ แล้วก็ซ้ายอีกทีหนึ่งครับ ถือว่าเรากดดันชุดนี้เนี่ยทำได้ดีนะครับ ดูเปิดยกเข้ามาเนี่ยสวยมากนะครับพื้นที่ว่าง เดี๋ยวเล่นกันตามพื้นที่เลยครับ มองข้างในลิซงโด บอลที่จะเปิดเท้าซ้ายเข้าไป มุมมันอับนะครับเพื่อนกันรออยู่ตรงกลาง แต่มุมครับ ในหม่งย้อนขึ้นมาก็ ยังไม่ตรงเพื่อนนะครับเอเลเดอร์ เอสโตเนียกลับมาในครึ่งหลังนะครับมีการเปลี่ยนหลายคนนะครับ หนึ่งในนั้นเฮลี่เนเยียได้ลงมาครับ แล้วก็ได้ยิงทันทีขวาลูกนี้ยังไป ประปบไม่ได้ครับกำพล เดี๋ยวดูมาอีกทีครับ เอสโตเนียลุยมาแล้วลุยมา ได้พยายามจะเปิดมาข้างในครับให้เฮลี่เนเยีย พลเองยังทุบออกไปได้ครับ ทีมไทยเองก็พยายามจะต่อบอลขึ้นมาครับแล้วดูเกมของ เอสโตเนียเจ้าบ้านครับเฮลี่เนเยีย ควบเข้ามาเข้าซ้ายยิงเล่นทางแต่ก็ยังไม่ตรงกรอบ ไทยเองก็มีโอกาสเยอะครับ เปิดพื้นที่ให้เราเล่นเยอะเหมือนกันครับ ให้มาตามช่องครับกฤษดาได้ซัดเสาแรกไปติดเซฟ ของทางเราเนอร์ หลายเซฟเหมือนกันครับผู้รักษาประตูของเอสโตเนีย เดี๋ยวดูครับจังหวะลุยมาบ้าง แล้วดูให้ช่องนี้สวยงามมากๆนะครับก่อนที่จะเป็นเฮนรี่เอเย ยิงสวนทางกำพลเข้าไปครับ1-0นะครับ นาทีที่72จากนั้นครับทีมไทยเองก็ พยายามสู้ครับแล้วก็สู้ได้ดีด้วยนะครับมีโอกาสตรงนี้ก่อนครับนิชายิงเสาแรกครับ ติดเซฟ จังหวะเตะมุมต่อเนื่องเข้ามา มงมาแล้ว บดินทร์เก็บได้นะครับ โยกแล้วยกเข้าไปเสาไกลได้มงเต็มหัวครับ จักรพันธ์ไพสุวรรณนะครับไปเสมอนาทีที่75นะครับให้กับทีมชาติไทย ดูอีกทีครับ ได้มีช่องพอดีครับวิ่งสอด